สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการวัดผลในธุรกิจร้านอาหารแฟรนไชส์นะคะ โดยเฉพาะความแตกต่างระหว่าง KPIs กับ OKRs ค่ะ อันนี้เราอ้างอิงจากบทความของคุณณรงค์วิทย์แสนทอง เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจเครื่องมือ 2 แบบนี้ให้ชัดๆ ค่ะ แล้วก็ดูว่ามันจะช่วยขับเคลื่อนธุรกิจแฟรนไชส์ได้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจและก็สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ย ความสำเร็จของแบรนด์โดยรวม มันขึ้นอยู่กับการทำงานของแต่ละสาขาเลย เพราะงั้นการเลือกใช้เครื่องมือวัดผลที่ถูกเนี่ยมันมีผลกับทิศทางและก็การเติบโตมากๆครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ตัวที่น่าจะคุ้นเคยกันมากกว่าก่อนนะคะ KPIs หรือ Key Performance Indicators อันนี้ก็คือตัวชี้วัดผลงานหลักๆ ที่เราใช้ตามความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเลยแบบเฉพาะเจาะจง ในบทความเขาก็ยกตัวอย่างไว้ชัดนะคะ เช่นกำไรสุทธิต้องได้เท่าไหร่ ยอดขายรวมต้องโตตามเกณฑ์อย่าง 12%อะไรแบบนี้
ใช่ครับ
หรือว่าจำนวนสาขาใหม่ที่เปิด หรือแม้แต่คะแนนความพึงพอใจลูกค้าอย่าง CSAT ต้องมากกว่า 4.5 แล้วก็อัตราการลาออกของผู้จัดการร้านต้องต่ำกว่า 15%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นว่าเน้นผลลัพธ์ปลายทางของแต่ละส่วนงานเลย
ครับครับ KPIs มันให้ภาพชัดนะ ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จในแต่ละด้าน แต่มันก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่แต่ละฝ่ายบอกว่ามุ่งทำแต่ KPI ของตัวเอง จนอาจจะมองไม่เห็นภาพรวมหรือว่าเป้าหมายใหญ่จริง ๆ ที่องค์กรอยากจะไป ซึ่งจุดนี้แหละครับที่มันพาเราไปสู่แนวคิดของ OKRs
อ๋อ น่าสนใจค่ะ แล้ว OKRs หรือ Objectives and Key Results เนี่ย มันต่างจาก KPIs ยังไงบ้างคะ
OKRs จะมองภาพใหญ่ขึ้นครับ มันประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆ เลยนะ คือ objectives หรือวัตถุประสงค์หลัก อันนี้จะตั้งให้มันท้าทายหน่อย สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ต้องสอดคล้องกับทิศทางองค์กรด้วย กับอีกส่วนคือ key results หรือผลลัพธ์หลัก อันนี้จะมีสัก 3-5 ข้อที่เป็นตัววัดว่าเราเข้าใกล้วัตถุประสงค์นั้นแค่ไหน
อืม อืม
Key result เนี่ยต้องวัดผลเป็นตัวเลขได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เขามักจะมีการให้คะแนนความสำเร็จด้วย ตั้งแต่ 0 ถึง 1 เพื่อดูว่าทำได้ดีแค่ไหน ซึ่งไม่จำเป็นต้องได้ 1 ตลอดนะ ได้สัก 0.6 0.7 ก็ถือว่าดีมากแล้วสำหรับเป้าที่มันท้าทาย
ค่ะ ในบทความก็มีตัวอย่าง OKRs สำหรับธุรกิจร้านอาหารแฟรนไชส์ที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ อย่างเช่น วัตถุประสงค์แรกคือ เพิ่มรายได้รวมจากธุรกิจแฟรนไชส์อย่างยั่งยืน Key Results ก็อาจจะเป็น KR1 รายได้ค่าธรรมเนียมโต มากกว่าหรือเท่ากับ 15% KR 2 รายได้เฉลี่ยต่อสาขาเพิ่มมากกว่าหรือเท่ากับ 10% KR 3 ลดค่าใช้จ่ายสนับสนุนสาขาลง 5%แต่ต้องไม่กระทบคุณภาพนะ KR 4 อัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มจาก 58%เป็น 62%
ครับ จะเห็นว่า KR พวกนี้มันวัดผลได้หมดเลย แล้วก็ช่วยให้รู้ว่า Objective แรกเนี่ยคืบหน้าไปแค่ไหน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่ 2 คือยกระดับความพึงพอใจลูกค้าและแฟรนไชส์ซีพร้อมขยายเครือข่าย อันนี้ KR ก็อย่างเช่น เปิดสาขาใหม่ให้ได้มากกว่าหรือเท่ากับ 20 สาขา อัตราการยกเลิกสัญญาต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3%คะแนนความพึงพอใจแฟรนไชส์ซีหรือ NPS เนี่ยต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับ plus 40 แล้วก็คะแนนรีวิวร้านเฉลี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 4.5 ดาว
อืมอืมอืมชัดเจนครับ
ค่ะ สุดท้ายวัตถุประสงค์ที่ 3 เพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการภายใน KR ก็อย่างเช่น ระบบฝึกอบรมต้องเสร็จใน Q2 ระบบ Dashboard Real Time ต้องใช้ได้ 100%ใน Q3 เวลาตอบสนองคำขอแฟรนไชส์ซีต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 24 ชั่วโมง แล้วก็ลดข้อร้องเรียนภายในลงมากกว่าหรือเท่ากับ 30%
ครับ ตัวอย่างพวกนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่า OKRs เนี่ยมันช่วยจัดกลุ่มเป้าหมายที่ดูหลากหลายนะ ให้อยู่ภายใต้วัตถุประสงค์หลักเดียวกันทำให้ทุกคนในองค์กรเห็นภาพรวม แล้วก็เข้าใจว่างานที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยมันส่งผลกับเป้าหมายใหญ่ยังไง
ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการทำให้ทุกคนมองไปที่เป้าหมายเดียวกัน แต่ว่าการตั้งเป้า OKR ที่บอกว่าท้าทายนะคะ ในธุรกิจแฟรนไชส์ที่แต่ละสาขาก็มีบริบทต่างกัน มันจะไม่เสี่ยงทำให้แฟรนไชส์ซีบางคนรู้สึกกดดันหรือว่าท้อไปเลยเหรอคะว่าทำไม่ได้แน่ๆอะ
อืม เป็นคำถามที่ดีเลยครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่ต้องระวังจริง ๆ คือความท้าทายเนี่ยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของ OKR ก็จริง แต่หัวใจสำคัญเลยคือการสื่อสารที่โปร่งใส การมีส่วนร่วมในการตั้งเป้าหมาย แล้วก็การสนับสนุนที่ดีจากบริษัทแม่ด้วยนะครับ เป้าหมายคือการสร้างแรงบันดาลใจร่วมกัน ไม่ใช่การสร้างแรงกดดันจนเกินไป แล้วการมีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจน โปร่งใสเนี่ย มันมักจะช่วยให้เกิดการทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหามากกว่านะครับ ดีกว่าการที่ต่างคนต่างไปแข่งกันทำ KPI ของตัวเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ส่งผลดีกับแบรนด์ในระยะยาวก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นการสร้าง alignment หรือความสอดคล้องกันทั้งระบบนี่เอง ถ้าให้สรุปง่ายๆ ก็คือ KPIs เหมือนกันวัดผลเฉพาะจุด เฉพาะเรื่องไปเลย แต่ก็มีประสิทธิภาพในแบบของมัน ส่วน OKRs เนี่ยจะช่วยให้มองภาพใหญ่ขึ้น ตั้งเป้าหมายที่สร้างการเติบโต สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำให้ทุกคนในองค์กรไม่ว่าจะบริษัทแม่หรือแฟรนไชส์ซีเองก็ตามเนี่ย มุ่งไปในทิศทางเดียวกัน
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนจากการแค่วัดผล ไปสู่การขับเคลื่อนผลงานอย่างมีกลยุทธ์แล้วก็สอดคล้องกันมากขึ้น ทีนี้อยากจะลองชวนคิดต่อกันดูนะครับ ว่าถ้าเรานำหลักการของ OKRs ที่เน้นวัตถุประสงค์ร่วมกัน แล้วก็การจัดลำดับความสำคัญแบบนี้เนี่ยไปปรับใช้กับโครงสร้างธุรกิจรูปแบบอื่น ๆ ที่ผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเทคโนโลยี หรือองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร หรือแม้แต่ทีมเล็ก ๆ ในหน่วยงานก็ตามเนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนจุดเน้นในการทำงาน แล้วก็รูปแบบการทำงานร่วมกันของคนในองค์กรนั้นได้อย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับสำหรับการนำไปต่อยอดกันดูครับ